อันยองฮาเซโยพบกับ channel ซังรังแฮโยแคสเกมทุกวันนะคะ เมื่อวานเราไม่ได้อัดคลิปเพราะว่าเมื่อวานเรา ง่วงเราก็เลยเผลอหลับไป เมื่อวานที่บอกว่าเราอัดคลิปช้าเพราะว่าที่เราบอกว่าจะไปเที่ยวใช่ไหม เราเปลี่ยนจากว่าเมื่อวาน เป็นวัน พฤหัสเพราะว่าวันพฤหัสพี่สาวหยุดก็เลยได้ไปเที่ยวกัน ลอยกระทง วันพฤหัส แล้วก็วันศุกร์ก็นอนอยู่บ้านก็เลยไม่ได้อัดคลิป ขอโทษทีด้วย วันนี้เราจะมาเล่นแบบตกปลา เลขสูงสุด 23 คน แต่ดูกลุ่มก่อนว่าเราเข้ากลุ่มหรือยัง เดี๋ยวขอเข้ากลุ่มเรียบร้อย นี่เข้ากลุ่มเรียบร้อย เล่นสูงสุด 23 คน เขาขอหาเซิร์ฟคนน้อยๆแป๊บ หนึ่งนะ เข้าแมปกันเลย หนูบอกพ่อว่าอย่าเพิ่งสอนปลาเพราะว่าเดี๋ยวหนูดูนะคะดูหนังอยู่เสาร์อาทิตย์ไม่มีหนัง เป็นไงเหนื่อย
เหนื่อยขึ้นลง
เดี๋ยวเย็นนี้แม่จะได้กินไอติมเย็นๆ
ขึ้นลงขึ้นลงนี่เมื่อยขาเลย
แม่
เออ
กินไอติมเย็นๆไม่ก็หาซื้อไอติมมากิน เย็นๆอากาศร้อนๆเหนื่อยๆอ่ะ
ขึ้นลงขึ้นลงบันไดเหนื่อย
ว่าบักแป๊บนึงนะ โอเค ตอนนี้เราเปลี่ยนตัวละครเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องงงว่าทำไมเลเวลขึ้นเพราะว่าเราเล่นนอกรอบนะ เราเล่นนอกรอบนะแบบนี้ ถ้าจำไม่ผิด เราไปฝั่งไหนอะคนตอนนี้จำไม่ได้แล้ว ไอกระสังปลา เราตามหากระสังปลาก่อน กระสังปลากระสังปลา ลืมไปแล้วว่าเราเอากระสังปลาไว้ตรงไหนไว้ส่วนไหน ของตรงนี้ ตอนนี้กำลังหากระสังปลาก่อน จะบอกนะว่า ปลามันหลุดไปแล้วอะ ไม่เป็นไร ตอนนี้ quest บลูฟีชทูน่า ถ้าหิวเลย ไม่ต้องเขย่าก็ได้มั้งเพราะว่า เราไม่เขย่าดูอะ ของใครอะ เออไม่กดได้อย่างนี้คือแสดงว่ากดได้นะฮะ ถ้าใครมีกระ ไอตรง ไอ กระสังปลา ไอที่จับปลา ก็ซื้อตรงนู้นตรงที่เขาเราเอาปลาไปขาย เดี๋ยวก่อนนะ มันจะได้ปลามาแล้ว เอาปลาไปขายก่อน เมื่อกี้ไม่ <coughs> โอ้ยขออภัยกับเสียงด้วยนะ เมื่อกี้ลงมาแล้วคือ ขึ้นมาแล้วลงมาทำไมก่อน เออ ซื้อมา10เลย ซื้อมา10ทีเดียวเลย ซื้อมา10ประมาณ10โอเค <coughs> ขออภัยกับเสียงด้วยนะ ประมาณนี้แหละ ได้อยู่ ได้อยู่ เราก็ถือ เราจะไม่วางซ้ำรอยของ เราจะไม่วางซ้ำของเพื่อน
โอ้ย คันลึกๆ โอ๊ย
แล้วก็รอต่อไป แต่ตรงนี้มันต้องรอ อะไรเพื่อนตรงนี้ฉันจองแล้วเว้ย เพื่อนอะ เพื่อนมันจะมาทำไมตรงนี้ฉันตรงนี้ฉันจองแล้ว ไม่เห็น ไม่เห็นเกิด ไม่เห็นไอ้ที่ฉันดักจับปลาหรือไงเพื่อน มันยังไม่ได้
ไม่เห็นจะเป็นใช่ไหม อืม ไม่รู้
เอาไปขายทั้งหมดน่าจะได้เงินเยอะอยู่นะ ก็ได้เงินดีหนึ่งนะ โอ้โห แพงจัง ทำไมมันแพงจัง มาหาปลาตรงกลางมันจะดีกว่า ไป หาปลาตรงนี้มันจะดี แล้วก็ขับขึ้นฝั่งเลย ขับเรือขึ้นฝั่ง สวัสดีเพื่อน เพื่อหาปลาตรงนั้นเราหาปลาตรงนี้ โอเคอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย